สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องร่างอวตาร Channel ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาจับปลากัดป่ากันนะครับปลากัดป่าตามธรรมชาติเลยนะครับ ทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่ผมจะมาจับปลากัดกับทุกคนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสระครับทุกคนมันเป็นสระที่ น้ำมันจะอยู่นิ่งๆนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตรงเนี้ยน้ำมันจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ มันมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยครับทุกคนนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาจับปลากัดกันดูตรงนี้นะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ตะกร้านะครับ ตะกร้านี้นะครับ ทุกคนผมจะลองใช้ตะกร้านี้ในการ ตักปลากัดก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลากัดให้เราตักหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเราลองตักกันเลยนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าจะมีปลากัดให้เรา ได้จับกันหรือเปล่านะครับ โอ้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยครับผม ทุกคนครับตอนนี้ น้ำมันค่อนข้างจะเย็นนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเดินลงไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ดูนะครับ อุ้ย แมงมุมครับทุกคน <laughs> เจอแมงมุมไม่ได้เจอปลากัดนะครับ เดี๋ยวลองไปอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคเอาแถวนี้แหละครับ แถวนี้แหละครับทุกคนตรงนี้ผมว่าอาจจะมีให้เรา ได้เห็นกันก็ได้นะครับ โอ้ทุกคนผมเจอปูครับ เรามาหาปลากัดกันนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะ เราเจอปูครับทุกคน โอ้เราเจอปูเดี๋ยวเราจะนำเขาไปเลี้ยงนะครับแต่ว่าเราจะไม่ทำร้ายเขานะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมต้องเอาไปใส่กล่องก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้อง จับปูอ่ะเขาเข้าไปในกล่องก่อนนะครับ มันเป็น จะเรียกว่ากล่องก็ไม่น่าใช่นะครับมันจะเป็นถ้วยนะครับเป็นถ้วยพลาสติกที่เราเตรียมมานะครับทุกคน อย่าหนีบนะอย่าหนีบนะ เขาน่าจะออกไม่ได้นะครับทุกคน ให้เขาหยุดในนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปจับ หาปลากัดกันต่อนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีปลากัดหรือเปล่าหรือว่าจะมีแต่ปูนะครับเดี๋ยวเรามาตักกันต่อเลยนะครับ ดูซิว่าคราวนี้จะได้ปลากัดหรือเปล่า ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราตักกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ อุ้ย ทุกคนดูนี่ครับดูนี่ ผมคิดว่า อันเนี้ย มันน่าจะเป็นลูก กบ ที่มันยังเป็นลูกออสอยู่นะครับทุกคนเนี่ยตัวใหญ่มากเลยครับ ทุกคนเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมเอาใส่ แก้วพลาสติกเมื่อสักครู่ให้ดูนะครับเนี่ยครับผมว่ามันน่าจะใช่ลูกกบนะครับแต่ว่าตัวมันใหญ่มาก เดี๋ยวเราเอาใส่ไว้ในนี้ก่อนนะครับแต่เราจะไม่ทำร้ายเขานะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปจับกันต่อเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอปลากัดกันไหมนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังไม่เจอปลากัดกันเลยนะครับทุกคน เราเจออย่างแรกคือปูอย่างที่สองคือลูกออสแต่ว่าลูกออสนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ลูกกบนะครับเพราะว่ามันตัวใหญ่มากๆเลยครับผม แต่ว่าเราก็จะลองช้อนกันไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เจอปลากัดกันหรือเปล่านะครับทุกคนนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนที่ตักแล้วนะครับเปลี่ยนที่ช้อนแล้วนะครับจากเมื่อกี้เราใช้ตะกร้ากันใช่ไหมครับทีนี้เราจะมาใช้ไอ้นี่ครับนี่ เพราะว่าเผื่อมันจะเจอบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเหนื่อยแล้วยังไม่เจอเลยครับสำหรับปลากัดของเรานะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับมันก็จะไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับทุกคน นี่ ไม่มีอะไรเลยครับ หรือว่าตรงนี้มันจะไม่ใช่แหล่งที่อยู่ของปลากัดนะครับ เพราะว่าเราช้อนนานมากแล้วนะครับมันยังไม่เจออะไรเลยครับผม หลังจากที่เราช้อนปลากัดกันมาสักพักนะครับนอกจากปูกับลูกออส ที่เป็นลูกของกบแล้วนะครับเราก็ยังไม่เจอปลากัดเลยนะครับทุกคนสงสัยผมว่าแหล่งตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่แหล่งของเขาดังนั้นทุกคนว่า ผมควรที่จะนำปูแล้วก็ลูกออสเนี่ยไปเลี้ยงหรือว่าผมควรจะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติดีครับผม ติ๊กตอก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  ปล่อยใช่ไหมครับได้เลยครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะปล่อยปูแล้วก็ลูกอ๊อดนะครับกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนะครับผม นี่เป็นปูที่ผมจับได้เมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวทีเนี้ยเราจะมาปล่อยปูกันนะครับปล่อยเขากลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพื่อให้เขาได้กลับบ้านของเขาแล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตตัวใหญ่ๆต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลย ไปเลยครับ ไปแล้ว ปูไปแล้วนะครับผมต่อไปถึงคิวของลูกอ๊อดแล้วนะครับ ทุกคนเห็นลูกอ๊อดนี่ไหมครับ ผมว่าเขาเริ่มมีขาแล้วนะครับ เหมือนเขากำลังจะเริ่มกลายเป็นกบแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติที่เราได้จับเขามานะครับ เนี่ยฮะ ให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราปล่อยพร้อมกันเลยนะครับผม ไปเลย ไปเลยครับไปเลย ไปแล้วนะครับผม ทุกคนครับสรุปว่าคลิปนี้เราก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในการ จับปลากัดหรือว่าช้อนปลากัดนะครับเพราะว่าเราไม่เจอปลากัดที่แหล่งตรงนี้เลยนะครับผมแต่ยังไงยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามหาแหล่งที่มีปลากัดแล้วก็ช้อนนำมาให้กับทุกคนได้รับชมกันนะครับแต่ว่า ผมจะ ไม่ทำอันตรายเขานะครับผมจะนำเขาไปเลี้ยงหรือไม่ก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคำคมของคลิปนี้นะครับก็คือนักปราชญ์มักจะมองเห็นวิกฤตกลายเป็นโอกาส บ๊ายบายครับ